เอาล่ะ สวัสดีครับผม เจอกับผมครับกับ DarkSider วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชาตัวใหม่นะครับ เฮลบรัมแดงนะครับ รอบที่แล้วผมได้ไปแล้วนะ ไอ้โกเทอร์แดงเนี่ย ได้ซ้ำด้วย ผมเลยลองใช้เทคนิคผมอันเดิม วันนี้ผมจะบอกเทคนิคในการสุ่มนะ อย่าเสียเวลาเลย ผมมี หกสิบ เพชรนะ กดไปเลย รอบนี้ถ้าผมไม่ได้ ผมว่าผมจะเติมแพ็คนะ เติมแพ็คสักแพ็คหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาท เดี๋ยวลองไปดูกัน ดูเวลานะ ข้างบนเนี่ย ผมจะสุ่มตอนเซิร์ฟเปิด เซิร์ฟมันเปิดประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ผมเปิดเลยนะ เพราะว่าจากที่ผมเปิดมาตั้งแต่บัน เมอร์ลิน โกเทอร์ ผมเปิดเวลาแบบเวลานี้หมดเลยนะ แล้วผมได้หมดเลยนะ นี่คือ เนี่ย ดูดิ เนี่ย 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 นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมสุ่มแบบนี้จริงๆ ที่ผ่านมา เนี่ย แล้วดูดิ ได้ เอส เอส อาร์ สามสิบ เพชรแรก รอบที่แล้วผมได้ เอส เอส อาร์ ทีเดียว สาม ตัวเลย โกเทอร์ซ้ำมาสอง โกเทอร์แดง เดี๋ยวดูเราจะได้หรือเปล่า โอ้ยตื่นเต้นว่ะ เจดโด นี่ไง ตัวอะไรวะ อุ้ยคีล่า แต่ไม่เป็นไร คีล่า คีล่าผมยังไม่มีนะ คีล่า ไม่ใช่แล้วคนละตัวแล้วคีล่า คีล่านะตัวนี้ จำผิดเกม โทษที เนี่ย ถือว่าผมได้คุ้มแล้วนะ สำหรับ สามสิบ เพชรแรก มาดูว่าทฤษฎี ทฤษฎี ทฤษฎีของผมอ่ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่า โอ้ย มันว่ะ มาครั้งที่สอง เฮ้ย แค่สวนว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ตู้มันมีเลทไอ้นี่เปล่าวะ แบบ เอ่อ อะไรนะ แบบได้ ห้าพัน คนแรกอย่างเงี้ยโอ้ดูดิสวนอีกแล้ว โอ้โห เอส อาร์ อีกแล้ว โอ้โห นี่แค่ หกสิบ เพชรเองนะ ได้ ได้ก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อุ้ย ตัวอะไรวะ HelBram HelBram ตัวไหนเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ โอ้โห ตกใจ โอ้โห อุตส่าห์ดีใจหมด นึกว่าจะได้ HelBram ตัว โอ้โห ตัวใหม่ HelBram ซ้ำเฉยเลย ไปยาวๆ เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ ได้จริงว่ะ สองตัวแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ได้ซ้ำ แต่ว่าเพชรผมหมดแล้วนะ ผมขอไปเติมก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูสดๆเลย เติมแพ็ค อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ นี่แหละ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า มั้ง เนี่ย ผมไปดูเลย เติมสดๆเลยเนี่ย โอ้ แต่ผมว่าเพชรมันขายแพงมากเลยนะ หกสิบ เนี่ย จริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่ได้แบบบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ ถือว่าแพงนะ ได้แค่ สามสิบ เพชร เจ็ดร้อย กว่าบาท มา สุ่มต่อ ดูดิว่าทฤษฎีผมมันจะจริงหรือเปล่า สุ่มตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆสดๆ โอ้ย เห็นแบบนี้ก็ยังดีกว่าโดนตบนะ เดี๋ยวใจวิววิวนะ เติม เจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ย เฮ้ย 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 หินรุ้งว่ะ อ้าว โอ้โห แม่ง สามตัวเว้ย สามตัวว่ะ อุ้ย เก้าสิบ เพชร เอส อาร์ สามตัว เฮ้ย ก็ ก็ได้อยู่นะ แต่ขอให้เป็น เอ่อ ตัวที่อยากได้เถอะ เอลบรัมแดงเนี่ย ตัวเนี้ย มา มา หุ้ย ตื่นเต้นเว้ย ตื่นเต้น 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 โอ้โห ได้จริงนี่แบบโคตรเฮเลยอะ บอกให้ ซ้ำเยอะไปแล้วนะแกน่ะ มาเลยเว้ย ตัวอะไร เฮลบรัม เฮลบรัมไหนวะ เฮลบรัม เฮลบรัมแดง แดง ไอ้เกีย สัตว์เอ้ย แดงว่ะ แม่งได้ เจ็ดร้อยกว่าบาท ถือว่าไม่เสียแล้ว ได้แล้ว โอ้แม่งโคตรจี้ โอ้ได้จริงว่ะ เปิดตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะ แล้วไม่ใช่ว่าผมได้แค่ครั้งเดียวนะ ผ่านมา สามสี่ ตัว ผมสุ่มตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะ ผมได้หมดทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่บันแล้วอ่ะ บันเขียว เมอร์ลิน โกเทอร์แดง แล้วมาเนี่ย เฮลบรัมอีกเนี่ย ผมว่าทฤษฎีของผมถ้า ลองดูก็ไม่เสียหายนะ เนี่ย ได้จริงด้วย โอ้โห เอาละถือว่าภารกิจผมเสร็จสิ้นแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ